สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Alldaygaming ครับ เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมเล่นจนจบเกมแล้ว แต่ว่ายังปลดล็อกสกิล gradient attack ไม่หมดเลย วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการปลดล็อกสกิล gradient attack หรือว่าท่าไม้ตายของตัวละครแต่ละตัวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ วิธีการปลดล็อก gradient attack หรือว่าท่าไม้ตายของตัวละครเนี่ยนะครับ สามารถทำได้โดยการที่เราเพิ่มความสัมพันธ์กับตัวละครอื่นที่อยู่ในแคมป์นะครับ อันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว ก็คือเวลาเราเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะมีกลับมาที่แคมป์อยู่ตลอดครับ ทุกครั้งที่กลับมาก็ให้เรามาคุยกับตัวละครอื่นๆ ที่อยู่ในแคมป์ มันจะมีหัวข้อให้เลือก do you want to spend time with อันนี้ก็ให้เพื่อนๆตอบ yes ไปนะครับ มันจะเป็นการไปคุยกับตัวละครอื่นเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์นั่นเองครับ กับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้มากดตรงกองไฟครับ มันจะมีหัวข้อให้เลือก check up the altar นะครับ เป็นการไปพูดคุยกับตัวละครอื่นอีกทางหนึ่งครับ ตรงนี้ให้ทำทุกครั้งนะครับ เวลาที่เรากลับมาที่แคมป์ หรือว่าหลังจากเลยกลางเกมไปแล้วเนี่ย ก็ให้พยายามกลับมาเช็คที่แคมป์บ่อยๆนะครับ ว่ามีหัวข้อพวกนี้ให้เลือกไหม ทีนี้พอเราเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ จนปราบ The Paintress ได้แล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ของตัวละครมันจะอยู่ที่ประมาณเลเวล 5 นะครับ ซึ่งจะปลดล็อก gradient attack ท่าที่ 1 กับท่าที่ 2 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ ทีนี้การจะปลดล็อก gradient attack ท่าที่ 3 ได้ คือเราต้องเพิ่มเลเวลความสัมพันธ์ของตัวละครเนี่ยให้ถึงเลเวล 7 นะครับ หรือว่าเลเวล max นั่นเองครับ หลังจากที่เราปราบ The Paintress ได้ ให้เรากลับมาที่แคมป์ครับ แล้วก็มาคุยกับตัวละครแต่ละตัว เดี๋ยวผมจะเริ่มจากของ lune ก่อนเลยแล้วกันนะครับ มากดคุยเราจะได้ภารกิจไปตามหาพ่อกับแม่ของ lune แถวเกาะไซเรนนะครับ ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับ dungeon ที่เราไปปราบบอสไซเรนนั่นเองครับ มาถึงก็จะเป็นจุดที่คล้ายๆ กับชุดกระโปรงยาวๆตรงนี้นะครับ มีพ่อค้าขายไอเทมด้วยครับ เพื่อนๆที่สะสมชุดแฟชั่นก็มาซื้อได้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราเข้าประตูวาร์ปไปได้เลยครับ เข้ามาถึงด้านในเราจะเจอกับประตูบานใหญ่นะครับ ให้เราเลือก Look Around ครับ เสร็จแล้วจะมีหัวข้อให้เราเลือกนะครับ ตรงนี้ให้เราเลือก Playing Music ก็จะผ่านประตูเข้าไปได้ครับ เดินเข้ามาเรื่อยๆ เพื่อนๆจะเจอกับบอสไส้เดือนยักษ์นะครับ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆจัดการให้เรียบร้อยนะครับ จะได้อาวุธของ lune มาด้วยนะครับ เป็นอาวุธธาตุไฟ เสร็จแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆเดินมาจนสุดทาง เราจะเจอกับ Journal ที่เรากำลังตามหาอยู่นั่นเองครับ เนื้อหาในนี้ก็ได้พูดประมาณว่าบริดเจตนะครับ ซึ่งเป็นแม่ของ lune เนี่ย ได้สู้กับพวกเนฟรอนไปเวลา 4 วัน 4 คืน เพื่อช่วยชีวิตพวกเราไว้ แต่สุดท้ายเธอก็ต้องยอมจำนนเพราะโรคติดเชื้อของเธอนั่นเองครับทำให้เธอได้จากไปอย่างสงบสุข แต่เธอได้กล่าวไว้ว่าไม่มีอะไรต้องกังวล เพราะลูกสาวของเธอ ซึ่งก็คือ lune เนี่ยจะทำงานนี้ให้สำเร็จลุล่วงนั่นเองครับ หลังจากนั้นเราก็จะกลับไปที่แคมป์นะครับ verso ก็ได้เข้าไปพูดคุยกับ lune
All my life, Everything we did was about the Paintress. It was a constant hum in the background. Just always. There was no relief. Never.
ตรงนี้เท่าที่ผมจับใจความได้นะครับ lune ก็จะพูดประมาณว่าทั้งชีวิตของเธอเนี่ย ทุกอย่างที่ทำเกี่ยวข้องกับ The Paintress มันเป็นความกดดันความเครียดอยู่เสมอ กับหน้าที่ที่เธอต้องรับผิดชอบ ความรู้สึกเหล่านี้มันไม่เคยหายไปไหนเลย ทั้งตอนที่หลับ ตอนหายใจ เธอก็ไม่เคยปล่อยมันไปได้เลย verso ก็เลยพูดปลอบนะครับว่านั่นมันคงเป็นความกดดันมากๆ แต่นั้นก็แสดงให้เห็นว่าแม่ของเธอเนี่ยมีความศรัทธาในตัวเธอมากเช่นกัน เมื่อจบบทสนทนา ความสัมพันธ์ของ lune ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 6 ครับ หลังจากนั้นก็ให้เรามาคุยกับ lune อีกทีหนึ่งครับ ตรงนี้จะเห็นว่า lune กำลังนั่งจดบันทึกอะไรบางอย่างอยู่นะครับ verso ได้เข้ามาพูดคุย แล้วถามว่าเธอกำลังจดอะไรอยู่ หลังจากนั้น verso ก็ได้เดาไปเรื่อยเปื่อยเลยนะครับ ว่าเกี่ยวข้องกับ The Axon บ้าง เกี่ยวข้องกับตัว verso บ้าง จนทำให้ lune ขำออกมา จนสุดท้ายเธอก็ได้เฉลยว่าเธอกำลังเขียนเพลงอยู่ครับ verso ก็ได้ขอให้ lune ร้องเพลงที่เธอกำลังเขียนให้ฟังหน่อย lune ก็เลยได้บอกว่าให้ verso เล่นเปียโน แล้วเธอจะร้องเพลงให้ฟังครับ จบบทสนทนานี้ความสัมพันธ์ของ lune ก็จะกลายเป็น level max เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะได้ skill gradient ของ lune ทั้งหมดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้เรามาดูของ monoco กันบ้างนะครับ ภารกิจของเราก็คือต้องช่วยชุบชีวิตโนโคกลับมานั่นเองครับ ตำแหน่งจะอยู่บริเวณใกล้ๆกับโอลูเมียนะครับ แม่น้ำซีเครตตรงนี้นะครับ จะเป็นบริเวณที่มีน้ำแข็งเกาะอยู่ตรงนี้นะครับ มาถึงแล้วนะครับก็จะเจอพ่อค้าแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะมี Color of Lumina ให้เราเก็บครับ พ่อค้าก็จะขายแผ่นเสียงนะครับ ใครที่สะสมเพลงก็มาซื้อได้นะครับ จากนั้นก็เดินเข้าประตูวาร์ปได้เลยครับ แม่น้ำ Secret เป็นจุดที่เจสตรัลตายและเกิดที่นี่นะครับ มาถึงบริเวณด้านในจะมีให้กดคุยนะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อชุบชีวิตโนโคนะครับ เพื่อนๆก็ตอบ yes ไปได้เลยครับ ก็จะปรากฏหัวหน้าเผ่าเจสตรัลขึ้นมานะครับ เขาก็จะด่า monoco นะครับ ว่าแกพยายามจะลัดคิวอีกแล้วใช่ไหม เจ้าคนแก่ขี้เกียจนะฮะเหมือนว่าเจสตรัลที่จะชุบชีวิตต้องรอเข้าคิวนะครับ monoco ก็บอกว่านี่มันไร้สาระมากนะครับ เราควรจะชุบชีวิตพวกเขาทั้งหมดมาทีเดียวเลย หัวหน้าเผ่าก็เลยให้เหตุผลว่ามันจะเป็นคำสาปนะครับ เด็กที่เกิดมาใหม่จะไม่มีผู้ใหญ่คอยดูแลที่เพียงพอนั่นเองครับ monoco จึงได้ท้าหัวหน้าเผ่าสู้ครับ
Golgra, I demand a trial by combat.
เมื่อเอาชนะหัวหน้าเผ่าได้แล้ว เขาก็จะอนุญาตให้เราเริ่มทำพิธีได้ครับ
Ah.
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะกลับมาที่ค่ายนะครับเวอร์โซก็ได้เข้าไปพูดคุยกับ monoco ซึ่ง monoco ก็ได้ขอบคุณเวอร์โซอย่างสุดซึ้งนะครับ ตรงนี้ก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงเลเวล 6 ครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆกลับมาคุยกับ monoco อีกทีหนึ่งนะฮะ เลือก Spend Time with monoco อีกรอบหนึ่งนะครับ
Noko found me after the fracture. He took care of me.
เขาบอกว่าโนโคเป็นคนเจอเขานะครับ คอยเลี้ยงดู คอยปกป้อง แล้วก็คอยช่วยเหลือเขานะครับ เขาก็เลยอยากทำแบบนั้นคืนบ้าง monoco ยังบอกอีกว่าเวอร์โซเป็นคนให้การเริ่มต้นใหม่แก่พวกเรา นายเองก็ควรจะได้รับมัน หมายถึงเวอร์โซตัวจริงนะครับ ที่เป็นคนวาด canvas นี้ขึ้นมา หลังจากคุยกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็จะกลายเป็น level max เป็นที่เรียบร้อยครับ ได้มาเรียบร้อยนะครับ ท่าไม้ตายท่าที่ 3 ของ monoco ครับ ของ sciel นะครับ สามารถพูดคุยเพิ่มความสัมพันธ์ได้เลยนะครับ จะเป็นกิจกรรมภายในแคมป์ทั้งหมดเลย ไม่ต้องออกไปทำ quest ข้างนอกครับ ส่วนของเวอร์โซนะครับ เนื่องจากเขาไม่สามารถพูดคุยกับตัวเองได้ครับ วิธีเพิ่มความสัมพันธ์ของเวอร์โซก็คือการมาคุยกับ SQ ครับ จะได้ทั้ง relationship ของเวอร์โซแล้วก็ได้ปลดล็อก ability ของ SQ ด้วยครับ ทีนี้มาถึงของน้อง maelle บ้างนะครับ คือเราจะต้องช่วย maelle เนี่ยตามหาอลิเซียนะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณทิศตะวันตกของ Monolith นั่นเองครับ ในแผนที่ก็จะอยู่บริเวณด้านซ้ายมือข้างบนนะครับของ map ชื่อว่า The Richer นะครับ เป็นเหมือน dungeon หนึ่งเลยนะครับ ข้างในเป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ก็แนะนำให้เดินสำรวจให้ทั่วนะครับ เพราะว่าจะมีพ่อค้าลับ แล้วก็บอสลับให้เราได้สู้ด้วยนั่นเองครับ เข้ามาด้านในเราจะเจอกับ cutscene นะครับ แล้วพบว่ามีแอ็กซอนขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้านั่นเองครับ บริเวณด้านในนะครับจะเป็นเหมือนหอคอยที่กำลังก่อสร้างอยู่มีความสูงมากๆนะครับ เราต้องไต่หอคอยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงข้างบนสุดที่มีอลิเซียอยู่นั่นเองครับ ซึ่งมาถึงเราก็จะพบว่าอลิเซียกำลังนั่งวาดภาพอยู่นั่นเองครับ อลิเซียได้ทำการหยุดเวลานะครับ เพื่อที่จะพา maelle เข้าไปดูอะไรบางอย่างที่อยู่ในประตูมิติ เข้ามาแล้วนะครับ เราจะเจอกับแอ็กซอนหนึ่งตัวที่นั่งอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วก็คืออลิเซียในแบบที่พ่อของเธอวาดขึ้นมานั่นเองครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่การต่อสู้กับอลิเซีย เมื่อเอาชนะอลิเซียแล้ว เราก็จะกลับออกมาจากหลุมมิตินะครับ
Send me.
อลิเซียขอให้ maelle ช่วยส่งเธอไปอยู่กับครอบครัว ซึ่ง maelle ก็ได้ทำตามนั้นนะครับ ทำให้ verso เนี่ยรู้สึกเสียใจมากๆครับที่สูญเสียคนสุดท้ายในครอบครัวไปอีกคน หลังจากนั้นเราก็จะกลับมาที่แคมป์นะครับ อลิเซียก็ได้ขอโทษกับ verso นะครับกับการกระทำครั้งนี้ แต่เธอแค่ต้องการช่วยอลิเซีย สุดท้ายทั้งสองก็เข้าใจกันครับ หลังจากนั้นเลเวลของความสัมพันธ์ของเราก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 6 ให้เพื่อนๆทำเหมือนเดิมนะครับ กลับมาคุยกับ maelle อีกรอบหนึ่ง เท่านี้ระดับของความสัมพันธ์ก็จะเป็น level max เรียบร้อยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีปลดล็อค gradient attack และเพิ่มความสัมพันธ์ของทุกตัวละคร วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ